แล้วก็ ulti แบบเบิ่มๆ ไป <laughs> นี่ไงล่ะเป็นไงคิงโกแดงด้วย เอาโหเกิน เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เลยผมก็จะพาตัวของคิงตัวนี้ไปลง PP แบบ 4 King เลยนะฮะช่วงนี้คือกระแสหนังเนี่ยกำลังมาเลยนะฮะหนังไทยนี่คือกำลังมาก็วันนี้พี่จะเอาทีม 4 King เนี่ยแหละไปลง PP กัน คือคอนเทนต์เนี่ยผมต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมก็ไปดูช่องน้องดอยมาแล้วแบบเฮ้ยมันน่าสนใจดีว่ะคือแบบเอาคิง4ตัวไปลงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่เรื่องเนี้ย <laughs> ผมก็ไม่ได้คิดว่าไอทีมคิงมันก็มี4ตัวเหมือนกันลืมไงลืมไปเลยว่าคิงฟ้ามีอยู่ในเกม <laughs> ในวันนี้เลยเดี๋ยวพี่ก็จะพาตัวนี่แหละนะครับ4 King ทั้ง4ตัวไปลง PP มาดูกันซิว่าจานหมีวันนี้จะแตกหรือเปล่าแต่ผมคงคิดว่าผมคงไม่ได้แตกหรอกเพราะว่าแบบมันระดับพักการไงผมอะนะฮะมาเราไปลุยกันดีกว่า นี่เลยทุกคนนี่ก็เป็นทีมนี้นะครับผมก็จะมีตัวของคิงปีกใหญ่นะครับหรือว่าพระเอกของทีมนะฮะเป็นตัว damage เป็นตัวสร้างโล่นะครับจาก passive คิงฟ้าล่างปีกเนี่ยปีกเล็กเนี่ยเป็นตัว ulti นะครับอาจารย์โกโจ <laughs> คนไหนที่เคยดูคลิปของพี่คลิปเก่าอะไอคลิปอาจารย์โกโจอ่ะก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า ulti ของไอคิงตัวเนี้ย มันแรงมากนะครับถ้า ulti เต็มบอกเลยว่า burst damage ทีนี้น่าจะหายนะครับทั้งทีมแล้วก็คิงฟ้านะครับตัวฟรีเป็นตัว heal เป็นตัวสาบหินอีกฝ่ายนะแล้วก็ตัวของคิงแดงเนี่ยเอา passive นะครับลดอัตราเจาะเกราะของอีกฝ่ายได้เอามาแก้ทางพวกสายแบบสายดัดฟ้าแต่ว่าคงจะไม่ค่อยมีใครเอาดัดฟ้ามาเล่นแล้วมั้ง นะฮะ meta นี้ทีมเจาะเกราะก็คงไม่ค่อยมีใครมาเล่นแล้วล่ะ แต่ว่าถ้าเอาคิงเขียวมาลงมันก็ไม่ค่อยเก่งอะนะก็เป็นคิงแดงแล้วกัน
Okay.
ส่วนอาหารผมก็จะกินเป็นเพิ่มพลังต่อสู้ไปนะครับคลิปนี้พลังต่อสู้ก็อยู่ที่ 198,000 ถือว่าเบิ่มๆมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่านะครับกับตาแรกมาครับนักเลงโฟคิง นี่เลย คิงฟ้า คิงปีกคิงแดง บอกเลยว่าวันนี้โฟคิงมาครับผมตาแรกนะฮะ เราจะมาเจอกับทีมอะไรดีกว่าตานี้ตาแรกนี่ไง เรามาเจอกับทีม Festival King นะครับแล้วก็โกเทอร์นะ ได้ดิครับ ผมก็จะใช้ตัวของคิงปีกเนี่ยแหละ ฟาดไปเลยละกันเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับใช้ไปก่อน damage เนี่ยใช้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับโดนโกเทอร์ใบ เดี๋ยวจะหยาบเอา นะครับตีไป ก็ปาดหน่อยละกันหนึ่งทีขอปาดหน่อยแล้วก็ปาดอีกทีหนึ่งไงเล่า ปาบนี่ไงแล้วก็ต่อยไปปาบเป็นไงฮะ สนั่นสะเทือนวงการว่ะ 4Kings ว่ะ มาครับอีกฝ่ายจะทำยังไงฮะ เพราะว่าถ้าโกเทอร์ใบเนี่ยผมบอกเลยนะ ผมจะใช้การ์ดนี้ล้าง debuff นะครับไอ้การ์ด heal เนี่ยผมว่าเขาน่าจะโจมตีมาแหละเหมือนกันนี่ไงตีมาแล้วหนึ่งทีมันไม่เข้าไงจานอีกทีหนึ่งนี่ ก็ได้ไปแค่คิงแหละครับคิงฟ้าเนี่ยได้ไปแค่คิงฟ้าแหละนะ บาริสต้ายิงมาแล้วครับผม ผมว่าโลกเขาไม่ค่อยถึกหรอกดูทรงละเพราะว่าได้แค่คิงฟ้าตัวเดียวผมจะใช้อย่างนี้เลยละกันนะครับใช้อย่างนี้เลยละกันแล้วก็ขอ ปาดไปหน่อยนะฮะ ไปนี่ไงโล่มันไม่ถึกเห็นป่ะ <laughs> คือได้แค่คิงฟ้าตัวเดียวโล่ไม่ถึกนะฮะ ไอคิงฟ้าตัวฟรีอะนะ มาครับผม เราก็อย่าเพิ่งให้คิงฟ้าตายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีการ์ดถ้าตัวใหม่ลงมานะ ไว้ก่อนมันไม่เข้าหรอกจาน เฮ้ยอีกแล้วเหรอ อีกแล้ว ได้แค่คิงฟ้าตัวฟรีอีกแล้ววะ เฮ้ยโอ้โหรอบนี้คือจัดเต็มจัดจัดโอเคนะฮะแต่ว่าเขาก็โดนพิษเหมือนกัน มา ถึงเวลาอาละวาดว่ะจังหวะนี้ว่ะไปครับนี่ฮะแล้วก็ต่อยที่หน้าไปดีกว่าต่อยที่หน้าของคิง ไป ไป โดนที่หน้าหน่อยสิเอา
もう
<laughs> ออกไปเลยนะครับผม
休んでいいんだ。
เป็นไงฮะแล้วก็ดู ตอนช่วง end screen เนี่ยนานๆทีจะเห็นไอตัวนี้มา end screen เพราะว่าอีกฝ่ายยอมแพ้ไงแล้วมาถึงช่วงฮิวพอดีมาตาที่2นะครับมาครับผมตาที่2ขอเบิ่มเบิ่มนี่ไงล่ะทีม debuff เบิ่มเบิ่มไหมล่ะจานทีม debuff มาเลยโอ้โหผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างกับเขาแล้วล่ะผมจะรวมการ์ดเล่นแบบ step play safe นี่ไงแล้วก็ไปครับผม debuff ไปนะฮะแล้วก็ใช้คิงเนี่ยต่อยไปที่อลิซาเบธนางฟ้าละกัน เปลี่ยนแผนหน่อย ไป increase 1ที แล้วก็ต่อยหน้าไปดิครับ มาฮะผมจะเปลี่ยนแผนบ้างผมจะเล่นตัวคิงตัวนี้บ้างขออาวันติหน่อย ยังไงครับอีกฝ่ายจะกางโล่หรือเปล่ากางโล่ไม่ได้นะฮะบอกก่อนว่ากางโล่ไม่ได้นะเจอตัวเนี้ย เพราะว่าถ้ากางโล่เนี่ยมันจะโดนลดในส่วนของโล่ไปจาก debuff นะฮะเนี่ยดูนี่เป็นไงเฮ้ยเขาใช้ผักโต๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ให้นะครับเราขอต่อยหน่อยละกันเนี่ยต่อยหน่อย แล้วก็ใช้คิงเนี่ยไป นี่ไง ล้าง debuff มา ต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็คิง คิงก็ปาด คิงปาดเรียบร้อย ก็มีโล่แล้วแหละ แล้วก็มีการ์ดฮิลด้วยเขาต้องมีแช่แข็ง2ใบถึงจะรอดนะครับในตานี้ จะมีหรือเปล่า เขาใช้เมอร์ลินปั่น sprint ปั่น sprint มาแต่ว่าไม่เข้าหรือเปล่าเข้าอยู่นะแล้วก็บาลิสต้ายิงมาโอ้โหตัวระเบิดไปเลยเหรอตัวระเบิดอย่างนี้ไม่ได้นะฮะไม่ยอม บังอาจมาฆ่าคิงของเราตัวฟรีเลยนะจานไปครับผม ผมจะยอมให้โดนแช่แข็งไปนะเพื่อจะเอา ulti หรือว่าแบบลดเลือดอีกฝ่ายให้มากที่สุดนะครับ นี่ไง โดนแช่ไปดิแล้วก็ ulti ไปขอกลางอาณาเขตหน่อยอาณาเขตที่4
無量空処。
นี่ไงเราคิงโฟคิงปาบ <laughs> อลิซาเบธบอกว่าขอปิวหน่อย ยังไงฮะอีกฝ่าย มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน ตีมาเก่งตีเก่งโอ้โหบาลิสต้ามาก็ไม่เข้าหรอกนะผมบอกเลยนะไม่เข้าหรอกนะเราใช้คิงเนี่ยอะตีไปอย่างนี้เลย2ใบไปเลยเพราะว่าอยากจะลดเลือดอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดยังไงล่ะโดนแช่แข็งไม่เป็นไรนะฮะ นี่ไง โอเคตายแล้วก็ ไป
とっとと終わらせよう。
ฮึบ ผมว่าไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะขอดีดนิ้วหน่อยธานอส ปาบเรียบร้อย แจสซี่โฟนี่ไงแชสซี่โฟ ตายไหมเล่าแล้วก็ไปฮะแชสซี่โฟ increase อีกทีหนึ่งเรียบร้อยตัวระเบิดเป็นไง โอ้โหตัวระเบิดไปดิจาน นะครับตาที่2ก็เรียบร้อยไปเลยนะฮะ มานะครับตาที่3นะอย่างว่องไวนี่คือทีมแบบเบิ่มๆระดับ 4 King ไม่ใช่ 4K แต่มัน 4 King มา เจอกับทีมนางฟ้าด้วย โอเคนะฮะเจอบอทหรือเปล่าตานี้ทีมนางฟ้าเราก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับโดยการใช้คิงฟ้าเนี่ยขอสร้างโล่หน่อย สร้างโล่แค่ใบเดียวพอจาน <laughs> อ่ะเอาสร้างโล่ใบนี้แล้วกันแล้วก็ขอต่อยไปที่มาร์กาเร็ตอ่ะต่อยไปอย่างนี้ มาครับขอสร้างโล่หน่อยนะ สร้างโล่หน่อยนะฮะ ไม่เข้าหรอกแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ไปครับยิงไปแล้วก็ขอต่อยหน่อย มาร์กาเร็ตบอกว่าอะไรกันครับเนี่ยโดนไปทีครึ่งหลอดนี่คืออะไรกันครับเนี่ย ulti ของคิงมาแล้วนะครับในตาหน้านะถ้าไม่โดนลดเกรดอะนะแต่คงไม่โดนลดเกรดหรอกดูจากทรงแล้ว มา ปั๊บมาแล้วก็โอเคไม่เข้า โอเคไม่เข้าหรอกเพื่อน
Yeah, boy.
เราก็อย่างนี้ไปนะครับแล้วก็นี่ไงเหมือนเดิมเลยแล้วก็ต่อยไปที่มาร์กาเร็ตหน่อยละกัน Debuff ไปก่อน แล้วก็สร้างโล่มา play safe ปาบปาบโอ้โห ไม่เข้าหรอกนะ แล้วก็ต่อยไปยอสหมัด guardian 26,000ไปได้อยู่นะ ulti ของคิงมาแล้วนะครับ บอกเลยระดับพักการ 4 King 4K นี้ของจริงมาล้าง debuff อีกแล้วเหรอ นี่เจอ bot ปะเนี่ย เจอ bot แหละ <laughs> เจอ bot แหละตาที่3อะ แต่ว่าเขาจะลดเกรด ulti หรือเปล่านะครับในตานี้ ผมว่าลดชัวร์ลดมาชัวร์อ้าวไม่ลดอย่างนี้ก็ GG ดิครับ <laughs> นี่ไง รู้จักกลางอาณาเขตหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะกางอาณาเขตให้คุณดู ไปครับผม อาณาเขตที่4คิง มาครับ ไป เปิดอาณาเขตที่4คิงยังไงล่ะ66,000แล้วก็ฟาดแชสที่โฟรูปแบบที่5ไป1ใบ อีกใบ นี่ไงล่ะ อีกใบแล้วก็ขอดีดนิ้วฟาบเรียบร้อย ตัวแตกไปเอทลซ่า มากาเลตตีมา เขาใช้เป็นตัวของกิลเดนเดอร์ฟ้านะครับมันเลยทำให้ทีมเนี่ยถึก แต่คงจะไม่รอดหรอกนะครับในตาหน้า ต่อให้เขาใช้ ulti มาผมก็ว่าไม่น่าจะตายนะฮะโอเค แต่ว่าไม่เข้าด้วย มาครับเป็นไงตีไม่เข้า ulti มา มาการเลต ulti มา เปิดอาณาเขตเหมือนกันกลาง warp ไม่เข้าหรอกเพื่อน คือผมจะบูลลี่เขาโดยการแบบปล่อยตายก็ได้นะ แต่ว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวมันช้านะครับ ulti ไป แล้วก็ฟาด ขอฟาดหน่อยดิ increase 1ที แล้วก็ ulti แบบเบิ่มๆ ไป <laughs> 200,000 กว่าแล้วก็ต่อยที่หน้า ขอต่อยที่หน้าหน่อย1ทีแล้วก็ลาก่อนนะ นี่ไงล่ะ เป็นไง Infinity Void เรียบร้อยนะครับ GG นะฮะ ตาที่3ต่อให้เจอทีมนี้ก็เบิ่มๆได้เหมือนกันนะ ไอทีมนางฟ้าเนี่ย ตาที่4มาดูกันว่าจานหมี่จะแตกไหมถึงตา4นี้ โอ้โห เจอโกเทอร์สบายแล้ว สบายผมแหละ เจอโกเทอร์เขียวเนี่ยอย่างชอบเลย มาฮะ โกเทอร์เขียวใช่ไหม เราชื่อโกเทอร์เขียวใช่ไหม ไป skill ไป2ใบ แบบเบิ่มๆ แล้วก็ต่อยที่หน้าไอตัวคิงหน่อย เฮ้ย อีกฝ่ายมีโกแดงว่ะ ไม่ใช่โกเขียวว่ะ มีโกเขียวตัวเดียวโกแดง1ตัวนะครับ แล้วก็คิงอะนะ โอเคนะฮะ อย่างนี้ผมว่าผมต้องใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับ เผื่อโดนโล่ไง ไป ฟาดไป ฟาดไปยับยับ ฟาดไปยับยับ แล้วก็ อ่ะ increase รูปแบบที่5ทำให้ฝ่ายติดพิษ ทีนี้ถ้ากลางโล่เนี่ยจะโดนพิษด้วย
Okay.
นะฮะผม อย่างชอบ ผมว่าเขาต้อง increase มาทีหนึ่งอ้าวเลื่อนขั้นให้กับคิงว่ะ แล้วก็ Eco Justify ขั้น2แบบเบิ่มๆมา มาโอ้ debuff ด้วย ไปด้วยเทนี่ไงโล่หายเห็นปะเอาเรื่องผมบอกแล้วเอาเรื่อง เอาเรื่องนะฮะ ทีมนี้นี่คือเอาเรื่องจัดเจียโล่เหมือนเดิมเล่น step เดิมเลยล้าง debuff มา แล้วก็ ปาด แล้วก็ debuff พิษไปขออีกทีหนึ่งโอเคนะฮะ เขาก็จะสลายไปทีละนิดทีละนิดและทีนี้เขาก็จะตัวแตก
คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสวดมนต์
นี่ไง2ล้าน IQ เป็นไงครับ2ล้าน IQ ของจานหมี เอ้ยนานนานอย่างนี้คืออะไรคือค้างหรือเปล่าเกมค้างหรือเปล่า <laughs> อย่าค้างนะถ้าค้างนี่คือมันลดไป30แต้มเลยนะจานถ้าแพ้เนี่ย30กว่าๆเอาเรียบร้อยอีกฝ่ายบอกว่าไม่ไหวทีมนี้โกงเกิน เป็นไงระดับ 4 King มาครับผมตาที่5นะ เราจะมาเจอกับทีมอะไร ตานี้ โอ้โห <laughs> เจอกับทีมของคิงโกแดงด้วยไม่ใช่คิงโกเขียว คิงโกแดงด้วย เอาโหเกิน ออกไปเฉย โอเคนะครับผมทุกคนนะ5ตาวันนี้ก็เจอกับคนไปทั้งหมด3ตาเจอบอทไป2ตาเป็นไงบ้างนะครับเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าทีมนี้ผมว่ามันเล่นง่ายนะคือมันมีตัวคิงไอตัวฟรีอ่ะเป็นตัวล้าง debuff ได้นะครับมันแก้ทางตัวโกเทอร์เขียวทีมโกเทอร์แก้ทางได้ หรือว่าแก้ทางทีมของเอมิเลียก็แก้ทางได้นะฮะแล้วก็มีตัวของ คิงปีกตัวนี้นะครับตัว damage ตัวเนี้ยเป็นตัวสร้างโล่ได้แล้วอีกอย่างคือมีตัวของคิงปีกตัวเล็กนะครับ เป็นตัว ulti กลางอาณาเขตได้ เนี่ย2 damage ในทีม2ตัวเนี้ย ulti แรงทั้งคู่อีกตัวก็มีสร้างโล่มี damage อีกตัวก็มีกลางอาณาเขตมี damage นะฮะแล้วก็มีความถึกด้วยผมบอกเลยว่านี่ก็คือ 4 King ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคลิปเนี้ยจะเบิ่มๆกันแล้วก็คนไหนที่จัดตามเนี่ยก็จัดตามกันได้ นะโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือช่องไม่ค่อยแจ้งเตือนก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม7บาท7บาป7ตูม 7K ไม่ใช่สวัสดีครับผมไปแล้ว